สวัสดีครับท่านผู้เข้าสู่การประเมินเพื่อจดแจ้งเป็นล่ามภาษามือล่ามภาษามือและผู้สนใจศึกษาเรื่องล่ามภาษามือทุกท่านนะครับ ผมนายจักรพันธ์รัตนากรนักพัฒนาสังคมชำนาญการ จากกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ จะมาให้ความรู้ทุกท่านในเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับล่ามภาษามือนะครับ สำหรับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับล่ามภาษามือนั้นเริ่มต้นที่กฎหมายแม่บท ในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ซึ่งได้แก่พระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพุทธศักราช 2550 และที่แก้ไขเพิ่มเติม มาตรา 20 นะครับได้ระบุว่าคนพิการมีสิทธิ์เข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้จากสิ่งอำนวยความสะดวก อันเป็นสาธารณะตลอดจนสวัสดิการและความช่วยเหลืออื่นจากรัฐนะครับ โดยในอนุมาตรา 7 ของมาตรา 20 นั้นระบุถึงสิทธิ์ในบริการล่ามภาษามือตามระเบียบที่คณะกรรมการกำหนด ซึ่งแต่เดิมนั้นเราจะใช้ระเบียบคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับ ว่าด้วยบริการล่ามภาษามือพุทธศักราช 2552 นะครับ และระเบียบคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการว่าด้วยบริการล่ามภาษามือฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2554 นะครับ ในการขับเคลื่อนสิทธิ์เรื่องล่ามภาษามือให้กับคนพิการทางการได้ยินปัจจุบันนะครับระเบียบที่กล่าวมาข้างต้นทั้ง2ฉบับเนี่ยได้มีการปรับปรุงเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อคนพิการทางการได้ยินมากขึ้นนะฮะจึงเป็นที่มาของระเบียบคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติว่าด้วยบริการล่ามภาษามือ พุทธศักราช 2561 นะครับที่ผมจะพูดถึงในการบรรยายนี้ซึ่งจะเป็นระเบียบที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับขอเริ่มต้นที่การมีผลบังคับใช้ของระเบียบฉบับนี้ก่อนนะครับ ระเบียบคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติว่าด้วยบริการล่ามภาษามือพุทธศักราช 2561 มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2561 นะครับตามที่ระบุไว้ในข้อ 2 ของระเบียบฉบับนี้ว่าให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ซึ่งระเบียบนี้มีการประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2561 นะครับจึงมีผลใช้บังคับ ในวันถัดไปก็คือวันที่ 8 กันยายน 2561 สาระสำคัญในส่วนต่อมานะครับเป็นเรื่องของบทนิยามที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการล่ามภาษามือตามระเบียบฉบับนี้ซึ่งจะอยู่ในมาตรา 4 ของระเบียบนะฮะ สำหรับบทนิยามที่สำคัญคำแรกนะครับคำว่าคนพิการทางการได้ยินนะฮะ คนพิการทางการได้ยินหมายความว่าคนพิการที่มีบัตรประจำตัวประเภทความพิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมายนะครับ บทนิยามที่สำคัญคำที่2นะครับคำว่าล่ามภาษามือครับ ล่ามภาษามือหมายความว่าผู้ซึ่งจดแจ้งเป็นล่ามภาษามือเพื่อปฏิบัติหน้าที่เป็นล่ามภาษามือตามระเบียบนี้ บทนิยามที่สำคัญคำต่อมานะครับคำว่าหน่วยบริการในพื้นที่นะครับ หน่วยบริการในพื้นที่หมายความว่า องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาล เมืองพัทยา หรือองค์กรอื่นตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศกำหนด และให้หมายความรวมถึงสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด บทนิยามที่สำคัญนะครับคำสุดท้ายนะคำว่าสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะฮะ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หมายความรวมถึงศูนย์บริการคนพิการระดับจังหวัด ศูนย์บริการคนพิการทั่วไป หรือหน่วยงานอื่นใดที่คณะอนุกรรมการส่งเสริม และพัฒนาล่ามภาษามือประกาศกำหนดนะฮะ ที่กล่าวมาทั้งหมดก็จะเป็นนิยามที่สำคัญนะครับในระเบียบคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาตินะครับว่าด้วยบริการล่ามภาษามือพุทธศักราช 2561 นะครับ ซึ่งผู้ที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการล่ามภาษามือเนี่ย ต้องมีความเข้าใจถึงบทนิยามตามที่ผมได้กล่าวถึงก่อนหน้านี้นะครับท่านจึงจะไปปฏิบัติหน้าที่ให้บริการคนพิการทางการได้ยินได้อย่างถูกต้องตามระเบียบนะครับ เมื่อเราเข้าใจนิยามที่สำคัญแล้วเรามาดูเนื้อหาของระเบียบต่อในหมวดที่1นะครับ ระเบียบจะมีทั้งหมด3หมวดนะครับขอเริ่มต้นที่หมวดที่1นะครับเป็นเรื่องคณะอนุกรรมการส่งเสริม และพัฒนาล่ามภาษามือนะครับ ซึ่งในข้อ 6 ของระเบียบระบุให้มีคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาล่ามภาษามือซึ่งคณะกรรมการแต่งตั้งประกอบด้วย 1. อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเป็นประธาน 2. รองอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเป็นรองประธาน 3. ผู้เชี่ยวชาญด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเป็นอนุกรรมการ 4. ผู้แทนสำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ผู้แทนวิทยาลัยราชสุดามหาวิทยาลัยมหิดลและผู้แทนมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเป็นอนุกรรมการ 5. ผู้แทนสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย ผู้แทนสมาคมล่ามภาษามือแห่งประเทศไทยและผู้แทนมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์เป็นอนุกรรมการ 6. ผู้ทรงคุณวุฒินะครับซึ่งบุคคลตามที่ผมได้กล่าวมาทั้ง5ข้อเนี่ยเป็นคนเสนอนะครับจำนวนไม่เกิน7คน โดยในจำนวนนี้นะครับต้องมีคนพิการทางการได้ยินไม่เกิน3คนนะครับล่ามภาษามือไม่เกิน3คนจากสมาคมล่ามภาษามือแห่งประเทศไทย2คน และมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ1คนและนักวิชาการด้านล่ามภาษามือหรือนักภาษาศาสตร์1คนทั้งนี้นะครับให้อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับแต่งตั้งข้าราชการในกรมเป็นอนุกรรมการและเลขานุการนะครับรวมทั้งแต่งตั้งข้าราชการในกรมนะครับเป็นผู้ช่วยเลขานุการด้วยนะฮะ จะเห็นได้ว่านะครับคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาล่ามภาษามือจะประกอบไปด้วยภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับคนพิการทางการได้ยินนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับซึ่งมีหน้าที่ในการคุ้มครองสิทธิและสวัสดิการให้กับคนพิการนะครับ สถาบันการศึกษานะครับซึ่งมีหน้าที่ในการผลิตล่ามภาษามือออกมาบริการให้กับคนพิการทางการได้ยินนะครับนอกจากนี้ยังมีผู้แทนของสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยนะครับผู้แทนสมาคมล่ามภาษามือนะครับ แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒินะครับซึ่งมีความรู้ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับล่ามภาษามือนะครับ มาช่วยกันในการพัฒนาล่ามภาษามือนะครับ เพื่อไปบริการให้กับคนพิการทางการได้ยินนะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และเกิดประโยชน์สูงสุดนะฮะ สำหรับคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาล่ามภาษามือนะครับ จะมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับ 1. กำหนดคุณสมบัติหลักเกณฑ์ และรับรองหลักสูตรล่ามภาษามือชุมชนนะครับ วิธีการในการจดแจ้งเป็นล่ามภาษามือ รวมทั้งกำหนดมาตรฐานการปฏิบัติหน้าที่เป็นล่ามภาษามือ 2นะครับส่งเสริมและพัฒนาล่ามภาษามือให้สามารถจัดบริการแก่คนพิการทางการได้ยินได้อย่างมีประสิทธิภาพและทั่วถึง 3. รับจดแจ้งหรือเพิกถอนการจดแจ้งเป็นล่ามภาษามือตามระเบียบนี้ 4. กำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการประเมินความรู้และทักษะการเป็นล่ามภาษามือที่จดแจ้งทั้งก่อนและหลังจดแจ้ง 5. ประเมินมาตรฐานการปฏิบัติหน้าที่เป็นล่ามภาษามือ เพื่อการจดแจ้งเป็นล่ามภาษามือตามระเบียบนี้ และล่ามภาษามือมีสิทธิ์ได้รับเงินค่าตอบแทนตามที่กำหนดในระเบียบ 6. ดำเนินการอื่นใดตามที่คณะกรรมการมอบหมายนะครับ ในส่วนของวรรคท้ายนะครับ ระบุว่าทั้งนี้อำนาจหน้าที่ของคณะอนุกรรมการส่งเสริม และพัฒนาล่ามภาษามือให้เป็นไปตามข้อ 9 ของระเบียบ คณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ ว่าด้วยบริการล่ามภาษามือพุทธศักราช 2561 นะครับ